I dare you to
สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋า วันนี้ฝรั่งก็จะมา ทำหมูสเต็กนะคะทุกคน หมูสเต็กเนาะ แล้วก็ตามด้วย นี่นะคะ ให้ภาพบรรยายเนาะ เออ นี่อาหาร เอาออกมาจากตู้เย็นเลยนะคะทุกคนที่ใส่ตู้แช่แข็งไว้นะคะทุกคนค่ะ เอามาหมดเลยนะคะทุกคนเพื่อจะกินให้หมดเนาะทุกคนค่ะ <laughs> คือล้างตู้เย็นก็แล้วกันเนาะ <laughs> เมนูล้างตู้เย็นเนาะ <laughs> เอาออกมาหมดเลยนะคะทุกคนเพราะว่าไม่ใช่หมดที่ว่า ซื้อมานะคะทุกคนที่ทำไว้เมื่อวานเนาะต้องเอาออกมาให้หมดเลยนะคะทุกคน คือต้อง ถ้าเหลือก็ต้องทิ้งเลยนะคะทุกคนจ๋า เดี๋ยวจะหมดอายุเนาะไม่ได้วันต่อวันต้องเริ่ม เช็คบินออกหมดเลยนะคะทุกคน อ่า ก็ตามมาชมนะคะหมูสเต็กเนาะหมูสเต็กเนี่ยหลักๆก็หมูสเต็ก <laughs> ตามมาชมนะคะทุกคนอาหาร ตอนนี้ก็เอาเข้าไปอบนะคะเพื่อนๆจ๋า อ่า อันนี้ก็เป็นหมูสเต็กนะคะทุกคน ดูนะคะ เดี๋ยวก็จะพาไปชมตอน ทานนะคะเพื่อนๆจ๋า สเต็กพันน่ะ เพื่อนๆจ๋า เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆมาทานข้าวด้วยกันนะคะทุกคน ตอนนี้หมูสเต็ก ก็เสร็จแล้วนะคะทุกคนค่ะ วันนี้มีข้าวด้วยนะคะ สเต็กหมูก็จะทานควบกับอันนี้ป้านุชได้รู้จักพอป้านุชกินข้าว <laughs> ฝรั่งก็จะอันนี้ฝรั่งจะทานหมูสเต็กเนาะป้านุชก็ทานข้าวนะคะทุกคนค่ะ มาทานข้าวกับป้านุชนะคะเพื่อนๆ อันนี้เหมือนกับเอ่อ ป้านุชคิดว่า มันฝรั่งนะคะทุกคนเนี่ย เออป้านุชไม่รู้เขาเรียกอะไรเนาะ ป้านุชไม่ค่อยจะชอบไงไม่ใช่ไม่ชอบทาน ป้านุชจะชอบน้ำพริกปลาร้า อืม แล้วก็ผักเสี้ยนดองนะคะทุกคนค่ะ หมูก็จะนิดๆหน่อยๆเนาะไม่เท่าไหร่เนาะอืมก็จะกินผักไป ชอบผักนะคะทุกคน อ่ายังไงป้านุชก็ขอฝากกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ดูคลิปของป้านุชต่อไปนะคะ เพื่อนๆจ๋า ฝากกดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย มาทานข้าวด้วยกันเนาะ
I dare you to fix me.